สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง เอเวอร์ตันตกเป็นข่าวว่ามีเอมานูเอลเดนนิสกองหน้าของวัตฟอร์ดเป็นเป้าหมายเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากริชาร์ลิซอนย้ายทีมออกไป โดยเดนนิสมีค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งมีแนวโน้มที่วัตฟอร์ดจะขายผู้เล่นในทีมออกไปเพื่อปรับโฉมทีมใหม่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดตัวอีบิซูมาที่ดึงตัวมาจากไบรตันด้วยราคารวมเบ็ดเสร็จอาจสูงถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยแบ่งเป็นค่าตัวที่จ่ายทันที ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนอีก สิบ ล้านปอนด์ ขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ลงเล่น และความสำเร็จร่วมกับสโมสร ทั้งนี้บิซูมาเซ็นสัญญากับสเปอร์เป็นเวลา สี่ ปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โตโต้เมอร์คาโตรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังเดินเรื่องต่อสัญญาใหม่กับแฮร์รี่เคน จากเดิมจะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อยาวออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งนั่นจะทำให้เคนอยู่กับสโมสรนานเกิน สอง ทศวรรษ หลังจากมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี สองพันสี่ สโมสรปอร์โต้ยืนยันว่าได้ปล่อยฟาบิโอวิเอล่าให้อาร์เซนอลด้วยมูลค่าเบื้องต้น สี่สิบ ล้านยูโร แล้วจะเพิ่มขึ้นอีก ห้า ล้านยูโรตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จจากการลงสนาม ซึ่งล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าวิเอล่าผ่านการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว และเซ็นสัญญากับปืนใหญ่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สกายสปอร์ตรายงานว่าบาเยิร์น มิวนิคบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลด้วยราคารวมเบ็ดเสร็จ สามสิบห้า ล้านปอนด์ แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ บวกอีก ห้า ล้านปอนด์ ตามจำนวนเกมที่ลงเล่น และอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ ตามความสำเร็จส่วนตัวของมาเน่กับทีม ฟิชาเคส ดอท เน็ต รายงานว่าแอตเลติโกมาดริดให้ความสนใจเอเมซอนโรยาวตั้งแต่เล่นอยู่กับบาร์เซโลนาและเรอัลเบติส แต่สุดท้ายเป็นสเปอร์ที่คว้านักเตะไปครอบครอง มาในซัมเมอร์นี้ตาหมียังคงให้ความสนใจที่จะดึงเอเมซอนมาร่วมทีมอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าล่าสุดท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนยันว่าไม่ปล่อยเอเมซอนโรยาวให้แอตมาดริดในซัมเมอร์นี้ เพราะนักเตะยังอยู่ในแผนงานของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ ดานี่อัลเวสกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากบาร์เซโลนาไม่ต่อสัญญาใหม่กับเขา ขณะที่เจ้าตัวต้องการหาทีมลงเล่นในซีซั่นหน้า เพื่อลุ้นติดทีมชาติบราซิลชุดทำศึกเวิลด์คัพช่วงปลายปีนี้ ซึ่งล่าสุดมีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวว่าอัลเวสถูกเสนอตัวให้มายอร์กาซึ่งอาจเป็นการทำสัญญาระยะสั้น หก เดือน ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ